เก้าโมงแล้ว พี่ฟ้าทำไมไม่ปลุกพลอยเนี่ย
ก็เห็นนอนกรนซะดังเลยไม่อยากปลุกลุกไปอาบน้ำได้แล้วไป อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปพี่เอาขนมไว้ให้เอาไปกินด้วย ทำไมยายพลอยชอบไปสายทุกวันเลยเนี่ย
คุณฟ้า คุณทำงานบัญชีนะ คุณจะทำแบบนี้ไม่ได้ คุณทำแบบเนี้ยบริษัทมันเสียหาย ถ้าคุณทำงานง่ายๆแบบนี้ไม่ได้ก็ลาออกไปเลยไป
ขอโทษค่ะหัวหน้า ครั้งหน้าฟ้าจะไม่ทำพลาดอีกแล้วค่ะ
ตรวจเช็คให้มันดีๆ
โดนบ่นอีกแล้ว ค่อยแก้แล้วกัน
อ้าวพี่ฟ้ากลับมาแล้วเหรอ
อืม
ทำไมดูไม่สดใสเลยวันเนี้ย
โดนเจ้านายบ่นนิดหน่อยอ่ะ
พลอยหิวข้าวแล้วอะ
ไปกินร้านเดิมกันไหมล่ะ ร้านข้าวเปียกโซเซอะ
ไปดิ ไปกัน
โอเคเดี๋ยวเอากระเป๋าไปเก็บก่อน
โอเค โอ้โหทำไมของพี่ฟ้าน่ากินจังเลยอ่ะ ขอชิมบ้างดิ
ได้เลยพี่ให้ของโปรดพลอยเลยนะ
อืม
อร่อยไหม
อร่อยอ่ะ
กินเยอะๆนะจะได้โตเร็ว
ชิมของหนูไหม
ๆไม่เอา
อร่อยนะ ก็เหมือนกันกัน
เฮ้ยพลอยพรุ่งนี้วันหยุดพี่พอดีเราไปเที่ยวกันไหม
ได้ดิ ไปไหนดีอะ
ไปไหนก็ได้
งั้นไปคาเฟ่ไหม
คาเฟ่ไหน
ก็คาเฟ่หน้าบ้านเราไง ไปไหม
ไปดิ พี่อยากกินของหวานพอดี
อยากกินเหมือนกัน อยากกินเค้กชาไทยอ่ะ ไปไหม ไปไหม โอเคพรุ่งนี้ไปกันนะ
โอเค
โอเค ไหนมาดูรูปสิสวยไหมอุ้ยทำไมทำหน้าตาอย่างนั้น
โอ้ยน่าเกลียดอ่ะ
สวยรูปนี้สวยตอนเย็นอัพเลยนะรูปนี้
วันนี้น่ะไม่มีเค้กชาไทย กินขนมปังสังขยาชาไทยแทนก่อนละกันนะ
ก็ได้ก็ได้ ไหนเอามาชิมสิ อร่อยไหมเนี่ย
คำใหญ่ๆเลยอ่ะ
อืม อะไรเปื้อนอ่ะ ไหนพี่ฟ้ากินมั่ง
เฮ้ยเดี๋ยวเลอะนะ
อืมอร่อยไหม
อร่อยนะเนี่ย
อร่อย
อร่อยก็กินเยอะๆล่ะ
อิ่มแล้วเราไปเดินเล่นกันไหม
ไปดิปะ
ไปงั้นไปกัน รอด้วย
เป็นไงยายพลอยวันเนี้ยอร่อยไหม
อร่อยมากเลยพี่ฟ้า ไว้วันหลังเรามากันใหม่เนาะ
ได้ แต่วันนี้เรากลับกันก่อนไหม
ไปดิ กลับแล้ว ร้านนี้อร่อยเหมือนเดิมเลยเนาะ
อืม
ไว้เราไปกินด้วยกันใหม่นะ
ได้ดิ ไว้วันพี่ว่างแล้วกัน รีบนอนได้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเรียนสายอีกหรอก
พี่ฟ้าก็ด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตื่นสายไปทำงานไม่ทันหรอก
นอนแล้วจ้ะ
นอนด้วย เฮ้ยผ้าห่มโอ้ยแบ่งกัน
ฮัลโหลพลอย
ฮัลโหลพี่ฟ้าเลิกงานยัง
กำลังจะเลิกมีอะไรหรือเปล่า
เปล่าหนูจะบอกว่าหนูซื้อกับข้าวที่พี่ชอบมาเต็มเลยเนี่ย เดี๋ยวเรากินข้าวเย็นพร้อมกันนะ
อืมพี่หิวพอดีเลย เลิกงานไปได้อาหารอร่อยก็คงดี
งั้นหนูเตรียมกับข้าวรอนะ รีบกลับมาล่ะ
ได้ได้เดี๋ยวพี่เดินไปเอารถก่อน
เชี่ย
ฮัลโหลว่าไงพี่ฟ้า
โหลครับ เป็นอะไรกับเจ้าของโทรศัพท์
เป็น น้องสาวค่ะ
คือว่า พี่สาวของหนูโดนรถชนเสียชีวิตครับ เสียชีวิตครับ เสียชีวิตครับ เสียชีวิตครับ
พี่ฟ้า
วันเวลาที่ผ่านมา
พี่ฟ้าอยู่กับพลอยก่อนได้ไหมอ่ะ
จะเร็วจะช้าไม่เคยลบเลือนไป
พี่ฟ้า
ภาพวันที่เคยสุข
ทำไมของพี่ฟ้าน่ากินจังเลยอ่ะ
ฉันรู้สึก
ขอชิมบ้างดิ
ว่ายังมีฉันและเธอเสมอ
ได้เลย ทำไมเปื้อนอ่ะ
ไม่ว่าดวงใจจะเจ็บช้ำ
พี่ฟ้าชิมมั่ง
ภาพความทรงจำยังคอยย้ำให้คิดถึงเธออยู่
อร่อยไหม
เธอทำสักเท่าไร ให้เธอรู้ ว่าใจของฉันยังจำเสมอไม่เคยจะลืมเลือน
พี่ฟ้าอยู่กับพลอยก่อนได้ไหมอ่ะ
แค่เธอที่อยู่ในใจ ฉัน
พี่ฟ้า
คืนวันเก่าๆยังคอย
พี่ฟ้า พี่ฟ้า พลอยซื้อกับข้าวที่พี่ชอบมาเยอะเลยนะ กลับมากินด้วยกันก่อนได้ไหม พลอยคิดถึงพี่ฟ้านะ
ถึงนานจะช้า อยู่ ที่เก่า ต้องตาสักเท่าไร ไม่ลืมภาพเรายังทำให้เหงาจนทนไม่ไหวเธอคงไม่คิดจะกลับมา ทำไมดวงใจยังห่วงหา คิดถึงเธออยู่ ยังจำทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง